สวัสดีครับวันนี้เช้าวันศุกร์ที่เจ็ดตุลา สองห้าหกห้านะครับ อ่ามาก่อนเวลา เจ็ดนาทีตอนนี้ เก้าจุดห้าสาม น.เดี๋ยวมาดู TAKUNI กันก่อนนะครับ TAKUNI เมื่อวานนี้ได้วิเคราะห์ไว้ว่าราคา จะไม่สามารถ ขึ้น เหนือจุดนี้ได้นะครับนี่ก็คือ ตัวที่วิเคราะห์เมื่อวานนี้นะครับก็คือจะไม่สามารถขึ้นไปถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วมันก็ไม่ขึ้นนะฮะเสร็จแล้วมันก็ พักตัวลงมาวันนี้มองว่ามันควรจะเป็นการพักตัวลงต่อนะครับอย่างนี้ขึ้นไปเพื่อลงต่อเพื่อให้ครบชุดของคลื่น A แรก ขา A แรกใน time frame week นะครับ อันนี้ยังไม่ครบนะครับยังไม่ครบยังไม่ครบอาจจะเป็น A B C หรือเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า เป็น A ใน time frame week อันนี้ติดตามกันนะครับอันนี้มาสรุปกันก่อนนะครับมองว่าวันนี้ยังไง TAKUNI ก็ยังไม่สามารถที่จะ ขึ้นไปเหนือที่เส้นนี้ได้นะครับอันนี้ ถ้าในมุมมองของ Elliott Wave จะมองว่าขา A จะต้องเป็นคลื่นซิกแซกนะครับทีนี้ถ้าเป็นอีกมุมมองหนึ่งถ้าวันนี้มันสามารถขึ้นยืนเหนือ สามจุดเจ็ดเจ็ด ได้นะครับหรือ สามจุดเจ็ดหก นะฮะตัวเลขลงตัวกลมๆของเขาก็คือ สามจุดเจ็ดหก อ่า ยืนเหนือได้แล้วก็ราคาสูงกว่า สามจุดเจ็ดหก นี่ ก็เท่ากับว่าชุดนี้จะเป็น A B เป็นแบบ ขึ้นเป็นแบบ อ่าจะทำตัวเป็น B เป็นเวฟ B แล้วก็ลง C เพื่อครบชุดขา A ใน Time Frame Week ซึ่งระยะการพักตัวก็คงจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็มาติดตามกันตามกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ TAKUNI นะฮะ อ่า ตอนนี้มองว่าอยู่ในช่วงของการพักตัวที่จะทำ wave สี่ ซึ่ง wave สี่ มันก็จะมี A B C นับเป็น wave สี่ ในคลื่น week นะครับอ่านได้ดูคลื่น week ดู ใน time frame week นะฮะ เห็นไหมฮะนี่คือมองว่าชุดนี้นะครับนี่คือเดี๋ยว label ให้นะครับ อ่าเป็น sub wave ย่อยนะครับเป็นเป็นเป็น wave A เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับทีนี้ชุดนี้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ละเป็น wave สาม ใหญ่ของ degree week นะฮะทีนี้ก็มาดูว่ามันจะพักตัวลงมายังไง แล้วก็ใช้ Fibo retracement นะฮะ หนึ่งชุดของ ขา B ไอ้ขาขาขาสามขาสามของ week นะฮะนี้มันจะต้องลงมาเนี่ย ชุดแรกเลยนะครับมันจะต้องอยู่ที่ สามจุดหนึ่งแปด คือหนึ่ง segment ของเขาในการสับเปลี่ยนเป็น wave ที่สี่ก็คือนี่คือสามแล้วก็สี่แล้วก็ขึ้นห้าต่ออย่างนี้นะฮะอย่างน้อยมันจะต้องลงมาที่บริเวณนี้ก่อนในชุดแรกนะครับสำหรับ TAKUNI มองว่า TAKUNI ยังเป็นการพักตัว ในทางขาลงอยู่นะครับ สำหรับ TAKUNI ก็รอกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนที่อยู่ ที่สูงแล้ว ทีนี้ก็มาดู ยูเรกานะฮะ ยูเรกานี่ทรงจะลงยาวนะครับ ทีนี้มาดู อันนี้ตีเส้นมาแล้วอันนี้ week นะฮะ time frame week เดี๋ยวลบอันนี้ออกก่อน อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่ time frame day มองว่าตรงนี้ฮะถ้า time frame week นี่ก็คือ หนึ่ง สอง สาม A B C X A B C นะครับแล้วขึ้นเป็น C เพื่อจะลงต่อเป็น zigzag ได้ไหมนะครับนี่นี่นี่ที่จุดหนึ่งดีกรี อาจจะมองเป็น wave B ไปแล้วนะครับสำหรับ time frame week ของยูเรกา <coughs> ถ้ายูเรกาขออภัยนะฮะ ถ้ายูเรกาเนี่ย มันสามารถยืนวิ่งขึ้นไปในอนาคตนะครับ สำหรับ time frame week วิ่งขึ้นไปได้ที่ สองจุดเก้าห้า รูปแบบมันก็ยังจะคงเป็นซิกแซกอยู่เหมือนเดิมนะครับซิกแซกนี้เริ่มได้ตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของของของขา A นี่นะฮะนี่คือขา A นี่นะครับเนี่ยเดี๋ยวจะวงไว้ให้นะครับนี่ครับ นี่นะฮะ นี่นะครับนี่คือขา A นะครับอ่าทีนี้คือขา B นะครับ B นี่เริ่มต้นจาก ตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของขา A ได้ตรงนี้นะฮะน้อยๆตรงนี้จนถึงต่ำกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วมันก็จะลงเป็นขา C มองว่ายูเรกา ยังอยู่ในช่วงพักตัวของคลื่น B หรือจะลง C เลยวันนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับสำหรับ Time Frame Week อ่ะทีนี้ดู Time Frame Day อ่ะเดี๋ยวลบอันนี้ออกก่อน ทีนี้ดูนะฮะ Time Frame Day อ่า Time Frame Day มองว่า มันยังเป็นชุดพักตัวอยู่นะครับวันนี้มีโอกาสที่จะลง ทีนี้แนวรับแรกจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหก แนวรับถัดไปจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็คือ A B C หนึ่งจุดสี่ห้า รับอยู่มันก็จะเด้งกลับไปอันนี้สำหรับ Time Frame Day ซึ่งก็การวิเคราะห์นี้ก็จะสอดคล้องกับ Time Frame Week พอดีนะครับมันจะเป็นรูปแบบของ Zigzag นะครับ อ่าทีนี้ไหนมาดูซิว่าเมื่อวานนี้มีตัวไหนติดสแกนเข้ามานะครับ สำหรับ เอ็น บี ซี เอ็น บี ซี นี่ ระหว่างวันก็ติดสแกนนะครับแต่ว่าติดช่วงภาคบ่ายนะครับอ่าตอนนี้พักตัวลงมานะฮะ พักตัวลงมาตอนนี้ตลาดเปิดแล้วนะครับ เก้าจุดห้าเก้า น ตลาดเปิดแล้ว เอ็น แคป เมื่อวานนี้ติดมาวันนี้เปิดเขียวนะครับ พี เอส จี เมื่อวานนี้ลงทั้งวันนะครับเมื่อวานนี้ พี เอส จี อ่ามาดู พี เอส จี ด้วย อ่า พี เอส จี ฮะเห็นไหมฮะนี่จบไปละ A B C X หรือว่าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จบแล้วก็ลงมาอย่างนี้นะฮะเป็น A B C X A B C ไหมแล้วก็ลงอย่างนี้นะครับทีนี้เป้ามันจะลงต่ออีกไหม อะไรยังไงเรามาดู เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะ ตอนนี้เดี๋ยวหุ้นติดสแกนเข้ามาละ ไหนดูซิมีหุ้นติดสแกนเข้ามาอย่าง ยังนะครับตอนนี้ยังเปิดตลาดยังไม่ถึงหนึ่งนาทีนะฮะยังไม่หุ้นยังไม่มีหุ้นติดสแกน วันนี้ก็คือ พี เอส จี ดันขึ้นตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่แปด อ่ะทีนี้เรามาดูส่งนี้เห็นไหมฮะ ไล่กันมาเลยจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้อ่าตรงนี้เห็นไหมฮะ ชุดนี้ขึ้นนี้ ถ้าเรามองที่ เต็มรูปแบบเขาก็คือ A B C X A B ลง B หรือ C หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเริ่มตัว พี เอส จี ที่วิ่งมาตั้งแต่จุดศูนย์ห้านะฮะวิ่ง A B C หรือเป็น หนึ่ง สอง สาม ได้ไหมแล้วก็เป็น สี่ และเป็น ห้า ห้า ลงมาพักตัว นะครับห้าจบแล้วหรือยังก็มาดูนะฮะเราก็มาดูว่า ห้า จบแล้วหรือยัง นี่มาดูนะฮะ ทีนี้เป็น หนึ่ง สอง เป็น หนึ่ง A B C สอง แล้วก็ สาม แล้วก็ลง สี่ เพื่อจะขึ้น ห้า นะครับแล้วก็จบชุดของ พี เอส จี วันนี้ พี เอส จี มีโอกาส ดันตัวขึ้นอยู่นะครับ สำหรับ ที เค ที ติดสแกนเข้ามาแล้วนะครับ ที เค ที วันก่อนหมุนซิลลิ่งแล้วก็พักตัวตอนนี้วันนี้เปิดกระโดดนะครับ สามจุดสองแปด นะฮะเมื่อวานนี้ปิดต่ำนะครับวันนี้เปิดกระโดดละ เมื่อวานปิดเท่าไหร่ เมื่อวานนี้ปิดที่ สองจุดเก้าศูนย์ วันนี้เปิด สามจุดสองศูนย์ นะครับ ดูซิว่าวันนี้มันจะกระโดดไปต่อได้ไหมทีนี้เราก็มาดูว่าโอกาสที่มันจะไปต่อได้ไหมก็มองดูว่าเส้น เอ็ม เอ ซี ดี ใน time frame หกสิบ นาทีนี้กำลังจะตัดขึ้นอ่ะย่อมาดูที่ time frame สิบห้า นาทีนะครับ อ่าเห็นไหมฮะ time frame สิบห้า นาที ซี ซี ไอ นี่บ่งบอกว่ากำลังพักตัวมันอาจจะลงมาแตะเส้นนี้ก่อนนะครับแตะแนวรับ ที่เส้น อี เอ็ม เอ สีฟ้า ห้า วันนะครับ คือเส้น อี เอ็ม เอ นี่เวลามันพอดปุ๊บมันจะดึงขึ้นไปแล้วแท่งกราฟก็จะลงมาอย่างนี้นะฮะตัวนี้ก็จะดึงขึ้นไปก่อนเพราะว่ามันจะเอาค่าของตัวนี้มาพอดสำหรับวันนี้ด้วยนะครับเป็นค่าเฉลี่ยนะฮะมันก็อาจจะดึงขึ้นนิดนึงแต่ตัวนี้อาจจะทิ้งตัวลงมาอยู่ที่รอย แตะจุด สัมผัสของเส้น อี เอ็ม เอ ห้า นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเกิด Golden Cross ไปแล้วนะครับ ที่ time frame สิบห้า นาทีดูซิว่ามันจะพักตัวแล้วจุดไหนที่ควรจะเข้านะครับอ่าเรามาดูกันตรงนี้แนวรับไหมนะครับอ่าลองมาดูกันนะครับ แล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเข้ารอรับที่ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ แล้วถ้ามันหลุดถ้ามันผิดทิศผิดทาง เราควรจะ cut ตรงไหน ระยะ cut ไกลไหมอ่าสมมุติว่า cut ตรงนี้นะครับเนี่ยบริเวณนี้เลย นี่นะฮะ สองจุดเจ็ดสี่ ไกลไปไหมไกลนะครับ อันนี้ก็ ก็ถึงว่ามองดูว่ามีความเสี่ยงของการที่จะเข้าเล่น day trade มันจะมีความเสี่ยงสูงอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าสัดส่วน อาร์ อาร์ ของเรามันยังไม่ได้นะครับ ก็ปล่อยผ่านไปก่อนก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปรีบตามมันนะครับ ซี อาร์ ดี ติดมา ซี อาร์ ดี วันนี้เป็นแท่งเขียว ในมุมมองของ เส้น Indicator มองว่าอย่างไรอ่า Sto ตัดลงมานะครับ วันนี้จะตัดโค้งขึ้นไปได้ไหมนะครับ วันนี้มาดูกัน ส่วน ตัว เอ็ม เอ ซี ดี นี่มีอาการชี้ขึ้นนะครับ ส่วน Time Frame สิบห้า นาที มาดู Time Frame สิบห้า นาที เห็นไหมฮะ มันเริ่มตัดละ แล้วก็เกิดสัญญาณอะไรไหม ดูสิครับนะฮะ นี่มันมีสัญญาณ Divergence นิดหนึ่งบริเวณนี้นะครับ เนี่ยบริเวณนี้ นี้ราคามันจะผ่านแนวนี้ได้ไหม อันดับแรกนะครับ ขอให้มันยืนเหนือได้ ลำดับต่อไปมันจะไปที่บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ตอนนี้ หนึ่งจุดศูนย์แปด อีก ห้า ช่อง เพื่อนๆก็ติดตามกันเลยนะครับสำหรับ ซี อาร์ ดี คลิปนี้เพื่อนๆจะได้ชมก็ต่อเมื่อปิดตลาดไปแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้บรรยายสด พร้อมเวลาเปิดตลาด แต่ว่าเวลาจะอัปโหลดจริงๆ เพื่อนๆก็จะได้เห็นผลสรุป พร้อมกับดูคลิปไปด้วยว่าการบรรยายคลิปวิเคราะห์แบบนี้ ผลเฉลยภายในวันวันนั้นเป็นอย่างไร เพราะว่าเราเน้น Day Trade นะครับ ดับเบิลยู จี อี ดับเบิลยู จี อี เป็นยังไง พร้อมสู้ไหมนะครับ มาดูกัน นี่นะฮะ แนวรับ แนวคัดนี่คืออยู่ตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งจุดห้าสาม อ่า หนึ่งจุดสี่หก นะครับ ส่วนเป้าอยู่ตรงไหน อันดับแรกก็คือ โดยส่วนใหญ่ผมจะนิยมตรงที่แกลบนะฮะ ที่มันเปิด เปิดแกลบขึ้นไป แล้วก็ จุดสูงสุด ก่อนหน้า และจุดสูงสุดถัดไปนะครับนะฮะดูว่ามันมี ส่วนต่าง ระหว่าง บริเวณที่เราจะเข้าก็คือตอนนี้ก็คือ หนึ่งจุดห้าสาม นะครับ หนึ่งจุดห้าสาม ห้าสาม นะฮะอ่ะ ห้าสาม ทีนี้เพื่อนๆอาจจะรอรับก่อนก็ได้นะครับที่ หนึ่งจุดห้าสอง ดูที่ time frame สิบห้า นาทีดูอ่า time frame ห้า นาทีดู time frame ห้า นาทีอ่าตอนนี้ดูนะครับอ่าตอนนี้มันชี้ขึ้นตอนนี้รอรับไม่ได้นะครับเก็งราคาไม่ได้แล้วถ้าจะเร็วก็เร็วเลยนะครับตอนนี้ไป หนึ่งจุดห้าห้า ละ หนึ่งจุดห้าสี่ นะครับวันนี้ถ้ามันยืนเหนือ ถ้ามันขึ้นไปทดสอบ หนึ่งจุดหกศูนย์ ก็คือประสบความสำเร็จในการเทรดไวนะครับตอนนี้ หนึ่งจุดห้าสี่ ลุ้นให้มันชน หนึ่งจุดหกศูนย์ แนวต้านที่เป็นแกลบสีแดงของตัวนี้นะฮะตัวนี้นะครับแกลบเปิดมาแท่งแท่งแดงยาวๆเนี่ย นะฮะตรงนี้บริเวณนี้นะครับ แกลบคือจะเป็นแนวต้าน หนึ่งจุดหกศูนย์ หนึ่งจุดห้าเก้า ประมาณนี้นะครับ อ่าตอนนี้ หนึ่งจุดห้าห้า ในมุมมองว่าเส้น Sto เส้น ซี ซี ไอ ปักปักหัวลงทิ่มหัวลงใน time frame ห้านาทีมีโอกาสพักตัวระยะสั้นๆนะครับส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ยังชี้ขึ้นอยู่บ่งบอกถึงว่าโมเมนตัมยังมีความแรงอยู่นะครับวันนี้มาพร้อม volume ดับเบิลยู จี อี ตอนนี้เปิดตลาดไปแล้วหกนาที เซตอยู่ที่ หนึ่งห้าแปดเจ็ดจุดแปดศูนย์ ลบ หนึ่งจุดสามแปด เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นะครับตัวของดัชนีดาวโจนส์ถูกเทออกมานะครับติดลบ กระอักเลยเหมือนกัน นะฮะ อ่ามาดู วิภา พี เจ ดับเบิลยู ยืนหนึ่งอ่ะมาได้ยังไงอ่ะ หกนาทียืนอ่าดูสิตรงนี้ อ่าเกิด Golden Cross บริเวณนี้แล้วนะครับเนี่ยตรงนี้เป็น Golden Cross นะครับ อ่าแล้วตอนนี้ทุกตัวกำลังเข้าสู่เขต Overbought นะฮะทีนี้ Overbought นี่หมายถึงว่า Overbought ของเขาก็คือหมายถึงว่าบริเวณที่มันเป็นจุดซื้อขายกันซื้อเยอะมากกว่าขายนะครับนั่นคือ ราคาก็จะพุ่งไปได้นะครับ Overbought ทีนี้ก็ต้องระวังถ้าเล่นในแนว Overbought เนี่ย เพื่อนๆก็ต้องระวังด้วยว่า บริเวณไหนที่เหมาะสมกับการขายโดยส่วนใหญ่คนที่เขาซื้อมาจากด้านล่างเขาก็จะไปปล่อยที่บริเวณแนวต้านแรกอะไรอย่างเงี้ยแนวต้านนี้ แนวต้านนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังนะครับแบ่งแบ่ง take profit เป็นไม้ไปนะครับทีละครึ่งทีละครึ่งก็ได้ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีเวลาเฝ้าหน้าจอนะครับหรือจะตั้งเป็นแบบ auto ก็ได้นะครับเพราะว่าโปรแกรม eFin เขามีให้ตั้ง auto trade ได้นะครับ เอส แพ็ค ดู เอส แพ็ค สิ เอส แพค วันนี้ก็ทรงสวยนะครับทรงนี้มีโอกาส จูงให้เกิด Golden Cross ได้นะครับตรงนี้บริเวณนี้ถ้ามันสามารถยืนเหนือเส้นสีชมพูนี้ได้นะครับเนี่ยบริเวณนี้ตีดูซิ ทาบดูซิว่าเท่าไหร่ อา สามจุดสองห้า นะครับก็คือ สามจุดสองสี่ หรือ สามจุดสองหก นี่แหละฮะ ราคานี้ถ้ามันยืนได้ด้วยแท่งปิดนะครับราคาตันๆเลยเนี่ยก็คือแท่งปิดเลยไม่มีหางไม่มีอะไรเนี่ยก็คือมันยืนได้ยืนเหนือได้แล้ววันต่อมามันอาจจะขึ้นไปต่อได้นะครับหรืออาจจะพักตัวลงนิดนึงก่อนแล้วก็จะไปต่อได้อะไรอย่าง นี้นะฮะเพราะว่ากราฟหุ้นเนี่ยเวลามันขึ้นมันก็ไม่ได้ขึ้นทีเดียวรวดเดียวเลยนะครับขึ้นไปวันสองวันแล้วก็มีการพักตัวลงมาก่อนก็คือช่วงพักตัวก็คือการช่วงขายทำกำไรของคนที่เขาถือมาจากข้างล่างแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยพอหุ้นติดสแกนมาแล้วมันจะวิ่งอย่างเดียวไม่ใช่นะครับติดสแกนมาก็จริงแต่ติดสแกนตอนเช้าตอนบ่ายกลายเป็นแท่งสีแดงก็มีนะครับเพื่อนๆคอยจับตาตรวจสอบไว้ด้วยนะครับเก็บไว้เป็นสถิตินะครับ อันนี้คือลักษณะของการเล่นเร็วนะฮะ run trend ไม่ได้นะครับแต่บางตัวเข้าจังหวะสามารถ run trend ได้เราก็พลิก ยุทธวิธีใหม่ สลับเป็น run trend ขาย take กำไรไปครึ่งหนึ่งที่เหลือ run trend ก่อนก็ได้ run trend ต่อไปก็ได้นะครับ ตอนนี้เซ็ตลบ ศูนย์จุดเก้าแปด ที เค ที อ่ะ ที เค ที เป็นยังไง อ่าวันนี้เปิดกระโดดเป็นแท่งเขียวแล้วนะครับไม่แดงแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้แดงนะครับดูซิว่าเป็นยังไงบ้างเห็นไหมฮะ วิเคราะห์ไว้ว่า มันจะต้องขึ้นไปที่เท่าไหร่ไหนดูซิ อ่าวันนี้เปิดกระโดดเลยนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า wave ห้าแล้วนะครับทำทรงเป็น wave ห้าแล้วหรือยังอันนี้นับเป็นหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่หรือจะทำตัวเป็นหนึ่ง สอง สาม A B C สี่ นะฮะเดี๋ยวดูกันแต่แน่นอนวันนี้มันเปิดกระโดดเป็น break away gap ในช่วงนี้นะครับยังไม่จบสรุปวันนะครับสำหรับบริเวณนี้เป็น break away gap นะครับถ้ามันไม่ลงมาปิดเลยวันนี้ก็คือตัวนี้เป็น break away gap แบบสมบูรณ์ ราคาวันนี้จะวิ่งยาวนะครับสำหรับ ที เค ที นะครับขอให้มันอย่าลงมาปิดนะฮะทีนี้ตัวสัญญาณ indicator นี่ชี้ขึ้นเห็นไหมฮะ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย ระยะ ห้า นาที เอ็ม เอ ซี ดี ยังชี้ขึ้นส่วน Sto นี่เคลียร์ divergence ไปแล้วนะครับส่วนเส้นเคลื่อนที่ไวมันก็จะทำตัวบ่งชี้ว่าจะมีการพักตัวอันนี้ตัวนี้จะเร็วที่สุดนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมาเอาตัวอื่นมาเปรียบเทียบด้วยว่ามันจะพักตัว แล้วก็ลงเลยหรือว่าพักตัวเพื่อขึ้นต่อเราสังเกตจาก ซี ซี ไอ นี้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างไรพฤติกรรมของ ซี ซี ไอ ในลักษณะของกราฟ ที่กำลังวิ่งแบบนี้ใน time frame สั้นๆนะครับ อ่าเมื่อวานนี้เบรสก็ติดมานะครับเบรส อ่า เอาไปติดไปลากปตทเข้ามาได้ยังไงเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพิมพ์เอาเลย เมื่อกี้ก็เบรสก็ติดมานะครับเมื่อวานก็ติดนะครับเบรสดูซิว่าวันนี้จะเป็นยังไงจะจูงเป็น Golden Cross ได้ไหมลุ้นให้มันจูงเป็น Golden Cross สำหรับวันนี้นะครับอ่าทีนี้ ถ้ากรณีที่จะเล่นเร็วอย่างนี้นะครับจังหวะนี้ นี่คือแนว cut สั้นๆเลยนะครับเอาแบบสั้นๆเลยนะครับ ความเสี่ยงน้อยนะครับ แต่มีก็มีโอกาส cut บ่อยนะครับถ้าเล่นสั้นๆแบบนี้นะครับ ความเสี่ยงน้อยแต่จะ cut บ่อย cut บ่อยนักก็ไม่ดีนะครับ แล้วก็ดูว่าถ้าจังหวะนี้เรารอ หนึ่งจุดสองศูนย์ แล้วก็ รับที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ แล้วก็ปล่อยให้มันรันไปที่บริเวณ เดี๋ยวผมเช็ค Fibo ก่อนอันนี้จะใช้เป้าด้วย Fibo นะครับ Fibo retracement อ่ะเดี๋ยวสิ อ่าตอนนี้มันมาชนที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ แล้วชุดนี้ก็คือ segment ใหม่แล้วนะครับดูซิว่าตอนนี้มันจะขึ้นไปได้ไหมลุ้นที่ หนึ่งจุดสองสอง หนึ่งจุดสองสี่ ครับ นี้ดูว่าอ่าตอนนี้เราลุ้น หนึ่งจุดสองสอง หนึ่งจุดสองสี่ แล้วก็ หนึ่งจุดสามศูนย์ ชุดต่อไปครับเนี่ยถ้าเล่นตามแบบ Fibo นะครับ เล่นเล่นใช้ตัวเลขมหัศจรรย์ในการ take profit ในการเข้าซื้อก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นกันที่ สามสิบแปด หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ สำหรับ Fibo Projection ถ้าเป็นคลื่นเวฟสามเราก็จะใช้ Fibo Projection ในการวัดว่ามันจะมีระยะไปไกลได้อีกเท่าไหร่ ส่วน ถ้าการเล่นแบบ retest ก็คือมันเป็นขาขึ้นอ่าเป็นการพักตัวในขาขึ้นเราก็จะใช้ Fibo retest ในการวัดนะครับ อ่า Fibo โดยปกติเขาก็จะใช้กัน ทฤษฎีเขาจะว่าไว้ว่าตรงนี้ก็คือสำหรับคลื่น Elliott Wave ต้อง สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เป็นเปลี่ยนเป็น segment ใหม่แยกตัวออกจาก segment ที่ลงมานี้แล้วนะฮะนี่ ง่ายๆอธิบายเพื่อนง่ายๆคร่าวๆก่อนนะครับเสร็จแล้ว segment ใหม่ก็คือต้องได้ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ คือนับเป็นหนึ่ง segment ใหม่ segment ใหม่นี่เริ่มต้นที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ทุก segment นะครับ ทุกการพักตัวเสร็จแล้วก็มันจะไป ขึ้นไปต่อหรือจะขึ้นแตะปุ๊บแล้วก็ลงเลยก็ได้นะครับอันนี้มันครบ segment แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็น segment อื่นต่อไปนะครับ สำหรับการใช้ Fibo การใช้ Elliott Wave ในการพิจารณาการเข้าซื้อแล้วก็ จุดขายทำกำไรนะครับ อี ที ซี เมื่อวานก่อน อี ที ซี ติดมา อ่า อี ที ซี วันนี้อะไรเปิดกระโดดแล้วพักอ่าเปิดกระโดดแล้วก็ ลงมา test แต่ไม่ไม่ ไม่ ลงมา test ราคาปิดของเมื่อวานนี้นะครับราคาปิดของเมื่อวานอยู่บริเวณนี้นี่นะครับอ่าไม่ได้ลงมา test นะครับแค่แค่จะลงมาทดสอบเฉยๆแต่ยังไม่แตะ ที่ สามจุดศูนย์แปด แล้วมีโอกาสที่จะดันตัววิ่งขึ้นไปไหมดูที่ อ่าทีนี้มาดูที่ เห็นไหมฮะตรงนี้เกิดสัญญาณ divergence และมีโอกาสขึ้นไปพักตัวพักตัวอย่างน้อยๆมันก็ควรจะพักตัวถ้าจะเปลี่ยน segment นะครับก็จะ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นี่ผมจะพูดเร็วไปหน่อยนิดนึงจะรัวไปนิดนึงนะครับ จะเป็นตรงนี้นะครับ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามจุดสองสาม สามจุดสองสี่ อันนี้อาจจะเป็นแท่งวันนี้หรืออาจจะเป็น วันจันทร์ อีกทีหนึ่งเพื่อนๆก็ติดตามดูได้นะครับสำหรับตัว อี ที ซี นะฮะนี่นี่ มองว่าชุดขาลงทั้งหมดที่ sideway down ลงมาเนี่ย มันน่าจะจบไปแล้วพอดียังไม่ทันได้วัดคลื่นนะฮะยังไม่ได้วัดสัดส่วนว่ามันจบชุดขาลง correction นี้แล้วหรือยังเนี่ยนะฮะเนี่ยเนี่ยนี่นี่คือ correction นี่ทั้งหมดจากนี้ลงมานี่ correction แล้วมันเป็น sideway down มาเรื่อยๆนะครับจบแล้วหรือยังแล้วมันจะ เด้งขึ้น เปลี่ยนทิศทางเป็นขาขึ้นต่อไหมก็เพื่อนๆก็ติดตามกันนะครับเก็บเข้า ไว้ใน favorite ไว้ E สำหรับ อี ที ซี อ่ายูเรกาเป็นยังไงเมื่อวานนี้ลงแรง วันนี้เป็นไงติดสแกนเข้ามาอ่าดูซินะครับมีโอกาสไหมที่ยูเรกา จะดันตัวกลับขึ้นไป เป็น A B C แล้วก็ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือจะเป็น A B C นับเป็นขา A ก่อนอันนี้เป็น sub wave ย่อยของ A ใหญ่แล้วก็อันนี้จะเป็น sub wave ย่อยของ B ใหญ่ จะเป็น A B C A แล้วก็เป็น A B C B แล้วก็ลง C อีกทีหนึ่ง ก็ต้องมาติดตามกันนะครับอันนี้ใช้ time frame day ในการวิเคราะห์มองยุทธศาสตร์ข้างหน้าว่ามันควรจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับการใช้คลื่น Elliott Wave ในการวิเคราะห์ ปกติก็คือผมจะใช้ Elliott Wave ในการวิเคราะห์ออกเชิงในแนวทางยุทธศาสตร์นะครับส่วนยุทธวิธีในการเข้าซื้อเราก็จะใช้เส้นแนวรับแนวต้านแล้วก็สัญญาณ indicator ต่างๆเข้ามาช่วย นะครับ ห้า ที ซี ไหนดูซิ ที ซี สิบสอง บาท ยี่สิบ สตางค์อ่า ที ซี ที ซี นี่ก็ทรงสวยนะครับ สั้นๆเลยตรงนี้บริเวณนี้นะฮะเนี่ย จุด cut เลย บริเวณนี้ จุดเข้าบริเวณนี้นะครับ ทีนี้จุดที่จะ ที พี อยู่บริเวณนี้อันนี้สัดส่วนมันใกล้เคียงกันนะครับ นี่นะฮะทีนี้ เราเลื่อนจุด ที พี มาบริเวณนี้ได้ไหม ที พี แรก สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ดูที่ว่า risk reward ratio คุ้มค่ากันไหมที่จะเข้าเสี่ยงก็เพื่อนๆก็ ต้องพิจารณาอย่างนี้นะครับเวลาที่จะเข้าเทรด day trade นะครับ ตอนนี้บวก ศูนย์จุดหนึ่งแปด เนอร์ เนอร์ อ่าวันนี้เนอร์ ดันตัวพุ่งขึ้นลากเป็น golden cross เนอร์จะไปต่อได้ไหมนะครับ ตอนนี้มองว่าจุดจบของเนอร์จบแล้วหรือยังจะกลับตัว ขึ้นได้ไหมนะครับเพราะว่ามันลงมายาวนานมากตั้งแต่ โควิดเริ่มซานะครับก็ลงตัวมาตลอด อ่าอย่างนี้ น่าจะจบแล้วไหมถ้ายืนยันว่ามันจบแล้วมันกลับตัวได้นะครับเป็นขาขึ้นนะครับ แนวต้านแรกมันควรจะไปที่หกบาทก่อนทดสอบที่หกบาทให้ได้แล้วยืนเหนือหกบาทให้ได้แล้วขึ้นไปแล้วลงมาพักตัวที่บริเวณ หกบาทหรือต่ำกว่าหกบาทแล้วก็กลับตัวขึ้นไปต่อนั่นคือ การกลับตัวของเขาแล้วนะครับแต่วันนี้ดันขึ้นมาเป็นแท่งยาวสำหรับเนอ นะครับมีโอกาสถึงหกบาทไหมเรามาตามกัน นะฮะ เครนอ่าไหนดูซิเครน อ่าเครนเครนมองอย่างนี้นะครับติดสแกนมานะครับแต่ รูปแบบนี้ผมมองว่าเครนยังไม่น่าเข้า สำหรับส่วนตัวนะครับเพราะว่ายังมองว่ายังเหลืออีกชุดหนึ่งที่เป็นขา C นะครับทีนี้ ถ้าจะเข้า บริเวณนี้คือจุดคัด นะครับ เข้าบริเวณนี้ แล้วเราจะไป ที พี ตรงนี้นะครับ ก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ time frame day นะฮะต้องระวังนะครับอันนี้ผมพูดนี่วิเคราะห์ให้เห็นภาพชัดๆเฉยๆทีนี้ถ้ามาดูที่ time frame สั้นๆเนี่ยเรามาดูกันอ่ะตรงนี้ ตรงนี้นะครับ time frame ห้านาทีเนี่ยเหมือนทรงจะ จูง จูงเส้น อี เอ็ม เอ ให้เกิด Golden Cross นะฮะเห็นไหมฮะตรงนี้บริเวณนี้เข้าไปนะครับเห็นไหม อ่าบริเวณนี้ลืมทุกทีเลยไอ้ KineMaster ลายน้ำของเขาอ่านี่ตรงนี้นะครับนี่บริเวณนี้ สมมุติว่าถ้าเราเข้าตรงนี้ หนึ่งจุดห้าสอง ออก หนึ่งจุดสี่หก แล้วไป ที พี บริเวณไหน อ่า บริเวณนี้ หนึ่งจุดห้าเก้า จะไหวไหมอีกเจ็ดช่องนะครับเสียหกช่องได้เจ็ดได้ถ้าได้ได้เจ็ดช่องอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็คำนวณ risk reward ratio เอานะครับ แต่วันนี้มันติดสแกนเข้ามาและเครนนะฮะดูซิว่ามันจะอยู่ ต่อได้ไหมแล้วทรงนี้มองว่าอาจจะเป็นเริ่มต้นเทรนของมันก็ได้นะครับอันนี้มองที่ time frame ห้านาทีนะครับนี่คือหนึ่ง สองนะครับหนึ่ง สอง สาม หรือเป็นหนึ่ง A B C แล้วก็ค่อยขึ้นสามอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับ time frame ห้านาทีรอไม่นานนะครับสำหรับการพิสูจน์มันนะครับนี่คือจุด cut นะครับ หนึ่งจุดสี่หก โอเคครับตอนนี้ก็ สิบจุดสองศูนย์ นละ อ่าก็ยังหุ้นยังติดสแกนมายังไม่มากเพื่อนๆก็ตามกันนะครับผลเฉลยของวันนี้ที่ได้บรรยายไปก่อนหน้านี้ผลเฉลยจะ สรุปกัน เฉลยออกมาก็คือตอนปิดตลาดนะครับ วันนี้จะตามเบสดูซิว่าเป็นอย่างไรนะครับเบส ติดมาหลายวันมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้ไหมนะครับ หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับคือเป้า อันนี้อ่านง่ายๆใกล้ๆเลยครับอ่า หนึ่งจุดสองแปด คือเป้าสำหรับวันนี้นะครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาบรรยายเรื่องการใช้ Fibonacci ในรูปแบบต่างๆ Fibonacci Retracement Fibonacci Projection เพื่อวัดหา การ ไปต่อของเป้าหมายการไปต่อของเวฟต่างๆ ของคลื่นต่างๆ แล้วก็การย่อตัวคนโดยส่วนใหญ่กราฟจะย่อตัวที่บริเวณไหนบริเวณไหนที่เหมาะกับการเข้าซื้อโดยใช้ Fibonacci นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ